อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ภาคเหนือ
เข้าถึงงานโครงการหลวงนะครับ เป็นงานที่หมู่เฮารอคอยกันเนาะ
แม่นละเจ้า
จะได้ไปแอวได้ไปอุดหนุนนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ต่างๆ
อืม
ตีมาจากโครงการหลวงครับ ปีนี้เปิ้นก็ได้เกียมจัดแล้วสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เปิ้นจัดกันที่ไหน ในงานมีอะหยังกันพ่องจัดถึงวันไหนนะครับ จะได้มาอู้จากันกับผู้ร่วมรายการสองท่านด้วยกันครับ ข้างๆผมนะครับศาสตราจารย์ดอกเตอร์อานัทตันโช ที่ปรึกษาฝ่ายประชาสัมพันธ์งานโครงการหลวง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และแหมท่านหนึ่งนะครับท่านอภิชัย มัทวพันธ์นะครับตรีปรึกษาฝ่ายประชาสัมพันธ์โครงการหลวง สองพันห้าร้อยหกสิบหก สวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
ตอนนี้จะบอกคุณผู้ชมว่าน้ำพริกหอมขนาด <laughs> อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นผลิตภัณฑ์จากโครงการหลวงนะครับ
อืม
ใช่ครับ
เจ้า
ก่อนที่เขาจะได้มามาอู้กันว่า ปีนี้เขาจัดวันไหนถึงวันไหนในงานมีอันอย่างกันพ่อง ก็จะได้มาย่ำแหมกำหนึ่งครับ วัตถุประสงค์ตีไปตีมาของการจัดโครงการหลวงครับผม
ครับ แล้วก็ วัตถุประสงค์อันแรกเลยนะฮะก็คือเพื่อเฉลิมพระเกียรตินะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็
ครับ
สมเด็จพระราชินีนะครับ ในที่ท่านมาสืบสานรักษาต่อยอดงานของล้นเกล้าล้นเกล้ารัชกาลที่เก้านะครับ
ครับ
กับพระพันปีหลวง ในงานโครงการหลวงเพื่อช่วยชาวเขานะครับ
ครับ
เจ้า
ช่วยชาวเราแล้วก็ช่วยชาวโลกซึ่งเราเห็นภาพปัจจุบันเนี่ยเป็นจำนวนทั้งหมด
อืม
กว่าห้าสิบห้าปีครับ
อื
นะครับ
อืมเจ้า
ม
อันนี้อันนี้
ในแต่ละปีเขาก็จะมีแบบจื่องาน
ใช่ครับ
กำหนดกันไป ปีนี้เขาใจจื่องานว่าจะได้ก็ครับ
ครับปีนี้ใช้ชื่อชื่องานคือทศมมหาราชานะครับสืบสานศาสตร์ชนกาธิเบศรดำริ
ครับ ครับ
เจ้า
นะครับอันนี้ก็มีความหมายถึงว่าในรอบสิบปีของพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะครับที่ท่านได้สืบสานรักษาต่อยอดงานโครงการหลวงงานของพระราชบิดาเนี่ย
อืม
ก็จะมีภาพของกระบวนการที่จะพัฒนาต่อนะครับเรื่องของงานวิจัยนะครับในเรื่องของการไปดูแลชุมชนดูแล
เจ้า
ครับ
ประชาชนบนพื้นที่สูงนะครับพร้อมกันนั้นเนี่ยก็ได้จัดตั้งศูนย์เรียนรู้นะฮะศูนย์เรียนรู้ขึ้นมาศูนย์หนึ่งนะครับเพื่อที่จะรวบรวมองค์ความรู้ทั้งหมดในระยะเวลาห้าสิบห้าปีทั้งหมดเนี่ยแล้วก็นำมาสู่ประชาชนนะครับเพื่อที่ในอนาคตต่อไปเนี่ยทั้งประเทศไทยนะครับทั้งในต่างประเทศเนี่ยจะได้เอาวิธีการแบบนี้ไปใช้
อื
ซึ่งเราอาจจะได้ยินแว่วๆมาช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาคือ
ม
Royal Project Model หรือโครงการหลวงโมเดล
ครับ ครับ
นะครับ
อืม
ซึ่งโครงการหลวงโมเดลเนี่ยก็เอาไปทดสอบนะครับที่แรกเลยนะครับก็คือที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอครับ
อื
นะครับที่จังหวัดตาก
ม ครับ
นะครับ
เจ้า
ครับ
เพราะว่าเมื่อเอาไปพัฒนาแล้วเอาวิธีการแบบนี้เข้าไปปรากฏว่าชาวบ้านอยู่ดีกินดีครับ
ครับ
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยบอกเขากล่าวกันว่าเป็น พื้นที่ปลูกฝิ่นผืนสุดท้ายของประเทศไทยครับ
อื
อ๋อ ตี
ม
ใช่
ตีเลอตอเนี่ยเหรอครับ
ที่เรือต่อ
ใช่ครับ
อ๋อ ผืน
เจ้า
ครับพื้นสุดท้าย
สุดท้าย
อืม
อืม
เจ้า
ตอนนี้ชาวบ้านมากกว่า ห้าหมื่น คน ห้าหมื่น ครัวเรือนเนี่ยมีรายได้ดีมากเลย
ครับ
อ
อ๋
นะครับ แล้วก็อืยู่ได้
ม
และในงานนี้ก็มีผลิตภัณฑ์ของพี่น้องนะชนเผ่าที่นั่นนะครับ
อ ครับ ครับ
อืม
ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งเป็นศูนย์ที่ สามสิบเก้า ของโครงการหลวงเนี่ยเอามาออกงานนี้ด้วยครับ
อื
แล้วก็
เจ้า
ม
ถือว่าศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอเป็นแห่งแรกในแผ่นดินรัชกาลที่สิบ
ครับครับ
เจ้า
ซึ่งทางมูลที่โครงการหลวงได้เข้าไปดำเนินการมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ครับ
อืม
สมัยก่อนไปนี่ถนนหนทางยังไม่ดีเท่าไหร่
เจ้า
นะพอได้ผลผลิตออกมาจากชาวบ้านโครงการหลวงเอารถไปรับ
อืม
เราเสียรถไปหลายคัน
ครับครับ
ตกเขา
โอ
นะครับแต่ใช้เวลาหลังจากนั้นมาเรามีการพัฒนาเส้นทางคมนาคม
้
สาม ปีตอนนี้เรามีถนนคอนกรีตอย่างดีถึงเลอตอ
อื
และยังต่อ
เจ้า
ม
ยอดมาถึงอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ด้วย
อืม
อ๋อครับ
ครับ
จากเลอตอพดมาตีอมก๋อยได้เลย
แม่นครับ
ได้ครับ
อ๋อ
<laughs> มาได้เลยครับ
เพราะ
ครับ
เมื่อก่อน
ฉะนั้น
ครับ
นี้เราจะต้องไปจังหวัดตากก่อนแต่ปัจจุบัน
เจ้า
อืม
นี้เราไปทางอมก๋อยเลย
อืม
ครับ
ครับครับ
ก็เป็นการพัฒนาเส้นทางตวย
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจค่อนข้างดีนะครับ ชาวบ้านก็มี
อืม
มีความสุข เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปยุ่งกับพืชเสพติดอีกแล้ว
ครับ ครับ
นะครับ
เจ้า พูดถึงการจัดงานในเตือนนี้นี่มีหน่วยงานไหนที่มาร่วมกันจัดพ่องเจ้า
มีทั้งหมด สิบเจ็ด หน่วยงานนะครับ
ครับ
ถ้าถามกันเนี่ยทุกหน่วยงานที่สนับสนุนงานโครงการหลวงเนี่ยนะครับ
อืม
จะมาร่วมหมดเลยนะครับโดยเฉพาะหน่วยที่
เจ้า อืม
แต่หน่วยที่จะมาออกงานเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของฟันนะฮะนะครับ
อืมเจ้า
คณะทันตแพทย์นะครับ
อ๋อครับ
ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็เข้ามานะครับ
อืม
มีหน่วยงานปปส
เจ้า
นะครับ มีหน่วยงานที่ถ้าถ้าเอ่ยชื่อเนี่ยนะฮะ จะพบว่ามีจำนวนมากเลยนะที่เข้ามามาร่วมงานนะครับ
ครับครับ
เจ้า
ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลสวนปรุงนะครับ
ครับ
อืม
สถาบันพัฒนาการเด็กราชนครินทร์นะครับ ศูนย์สุขภาพจิตที่หนึ่งนะครับ
เจ้า
มูลนิธิโรงพยาบาลสวนดอกคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็มานะครับ สำนักงานปปสภาคห้านะครับ
เจ้า
อืม
รวมถึงศูนย์วิชาการสารเสพติดภาคเหนือครับ ของ ของมชเนี่ยก็เข้ามาร่วมงาน
อืมเจ้า
ครับ
ซึ่งเราคงจะเห็นว่าเรื่องของวัคซีนวัยรุ่นนะครับ ในการที่จะไม่ยุ่งกับยาเสพติดนะครับ ของศูนย์พัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูงจังหวัดเชียงใหม่ก็เอาเรื่องหัตถกรรม
เจ้า
ที่เพิ่มรายได้ให้กับชุมชนเนี่ยเอามาออกแล้วก็เอามา
อืม
เอามาจำหน่าย เอามาให้เราได้เห็นหน้ากันด้วย
อืม
คือหน่วยงานที่มาร่วมสนับสนุนงานโครงการหลวงเราไม่ได้ทำงานคนเดียวนะครับ
ครับครับ
เจ้า
มี สิบเจ็ด หน่วยงานที่ร่วมงานกันแต่ที่มาในในงานปีนี้เนี่ย หกเจ็ด หน่วยงานเนี่ยผมจะขออนุญาตใช้เวลานิดนึงว่าหน่วยไหนทำอะไรบ้างอย่างคณะทันตแพทย์ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
เจ้า
ครับ
จะนำเสนอทันตกรรมพระราชทาน
อื
ซึ่งเขาได้ขึ้นไป
ม
อืม
ทำบนพื้นที่ของศูนย์พัฒนาโครงการหลวง
ครับ
เจ้า
อย่างทางด้านของสำนักงานปปสภาคห้าเขาก็จะเอาเรื่องราวที่เป็นการ สร้างภูมิคุ้มกันวัยรุ่นให้ห่างไกลจากยาเสพติดจะมีมาทำตัวอย่างโมเดลวัคซีนวัยรุ่น
เจ้า
อื
ซึ่งได้ผลสำเร็จ
อืม
ม
สำเร็จดีมาก
ครับครับ
นะอย่างทางสวนดอกนะฮะทางสวนดอกนี่เขาก็จะมีกิจกรรมที่มาทำร่วมคือมาให้บริการตรวจสุขภาพเบื้องต้นกับประชาชน
อื
เจ้า
นะ
ม
ทางสวนปรุงในสังกัดกรมสุขภาพจิตและศูนย์สุขภาพจิตที่หนึ่งเชียงใหม่
ครับ
จะมีรถโมบายคลายเครียดครับ
อืม
ครับ
แล้วก็จะมีเครื่องมือที่จะมาประเมินภาวะจิตใจ
เจ้า
เป็นเครื่องมือใหม่เอี่ยมเลย
อืม ครับ
ที่
อืม
ครับ
เขาเคยไปแสดงแล้ววันสุขภาพจิตโลกที่เซ็นทรัลนะใช้หนีบนิ้วและเดี๋ยวมันจะแปลผลจะมีนักจิตวิทยาศาสตร์วิชาชีพไปแปลผลให้
อ๋อ
จะแปลว่าถ้าใครมีความเสี่ยงถ้าเสี่ยงสูงก็เอาไปโรงพยาบาลเลย
ครับครับอืม
อ๋อ
นะ
แสดงว่าการมาแอลงานโครงการหลวงเนี่ยนอกจากเขาจะได้แบบอุดหนุนผลิตภัณฑ์แล้วก็มาดูการสืบสานโครงการหลวงแล้วเนี่ยก็สามารถดูแลเรื่องสุขภาพได้หลายๆตางด้วยเหมือนกัน
เจ้า อืม เจ้า อา
ใช่
สุขภาพจิตสุขภาพกายสุขภาพฟัน
อ่า
แม่น
ก็ได้ตัวเหมือนกันอย่างเอี้ยนะครับ
แล้วก็พิเศษ
เจ้า
ครับ
สุดครับเนื่องในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาล้นเกล้ารัชกาลที่เก้า
ครับ ครับ
โรงพยาบาลสวนปรุงก็จะจัดแพทย์ทางเลือก
เจ้า
แล้วก็มีหมอนวดแผนไทยวันเดียวเท่านั้น
อืม
อืมครับ
วันที่ห้าธันวาคมวันเดียวเท่านั้นและมีแพทย์ทางเลือกจะมาแมะจะมาฝังเข็ม
อืม เจ้า
อ๋
แค่วันเดียว
อืม
อ
อ
นะฮะแค่
อัน
ืม
วันที่ห้าธันวาคม
คุณแม่พอปาคุณแม่เดินแอวถั่วเสร็จแล้วแม่เมื่อยก็คือแม่นวด
เมื่อย ไปนวดไปฝังเข็ม
คือ
อืม
ทุกทุกวัยเลยนะครับงานนี้
ครับ
เจ้า
บอกว่ามามีเด็กมานะครับ ก็เข้าร่วมกิจกรรม
เจ้า
ครับ
อืม
นะครับ มีผู้ใหญ่มานะครับอาจจะไปช้อปปิ้งนะครับมีคนผู้สูงวัยมาก็จะมีที่นั่งพักให้
เจ้า อา เจ้า
แล้วก็มี
ครับ
เจ้า
เรื่องของสุขภาพมามาด้วยกันนะครับ
เรียกได้ว่ารองรับทุกเพศทุกวัยเลยเนาะงาน
เนาะ
ใช่ครับ
นี้
นอกจากสิบเจ็ดหน่วยงานที่มาร่วมแล้วไฮไลท์สำคัญที่น่าสนใจในงานปีนี้ครับมีอันอย่างพ้องครับอาจารย์
ครับ ความจริงถ้าพูดถึงนะฮะมันจะมีแบ่งเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของผลิตผลผลิตภัณฑ์ของโครงการหลวงที่ความจริงมิตรรักแฟนเพลงที่เป็นแฟนคลับเนี่ยก็จะเข้า
ครับ
อืมเจ้า
มา กันทุกปีอยู่แล้วนะก็พอนึก
ครับ
อืม
ภาพออกแล้วก็จะพูดถึงของใหม่ๆนะครับ แต่อันอันดับอันดับแรกเนี่ยเราจะพูดถึงนิดหนึ่งก็คือเรื่องของนิทรรศการนิดหนึ่งเพราะว่า
ครับ
เจ้า
เป็นเป็นไฮไลท์ที่เด็กและเยาวชนเนี่ยจะเข้าไปดูว่าท่านทำอะไรไว้บ้างนะครับท่านทรงงาน
อืม
อืม
อะไรไว้นะครับ
ครับครับ
ก็จะเป็นนิทรรศการเฉลิมพระเกียรตินะครับเป็นภาพถ่ายหายากตั้งแต่ครั้งพระเจ้าอยู่หัวตามเสด็จ
เจ้า อืม
อื
รัชเกล้ารัชกาลที่เก้านะครับ
ม ครับ
แล้วอันที่สองก็เป็นเรื่องของการจัดตั้งศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริ
ครับ
ซึ่งต่อไปเราจะได้ยินชื่อนี้มากขึ้นมากขึ้น
เจ้า
สาเหตุหนึ่งก็คือศูนย์เนี่ยเป็นศูนย์ที่รวบรวมองค์ความรู้เรื่องงานวิจัยงานพัฒนาทุกสิ่งทุกอย่างในการพัฒนาพื้นที่สูงนะครับซึ่งอันนี้ทั้งในประเทศและต่างประเทศจะเข้ามาศึกษาเรื่องนี้
อืม เจ้า
อื
เพราะว่าโมเดลนี้สำเร็จไปทั่วเลยนะครับ
ม ครับ
แล้วก็ยังมีการถ่ายทอดประสบการณ์นะครับออกไปข้างนอกและที่สำคัญคืออันที่สามที่เราจะเห็นคือเรื่องของ
เจ้า
การพัฒนาโครงการหลวงนะฮะศูนย์พัฒนาศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอเนี่ยนะครับในระยะ สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วก็พัฒนาไปถึงจุดไหนแล้วนะครับ
ครับ
อืม
อย่างที่คุณอภิชัยได้ให้ข้อมูลเมื่อสักครู่นี้
อืม
ก็จะเห็นภาพภาพอันนี้ออกมานะครับ
เจ้า
จะเป็น
ครับ
เรื่องที่หน่วยงานพัฒนาพื้นที่ต้องใช้นะครับก็จะก็มา
อืม
อืม
ดูกัน ทีนี้มาถึงสิ่งที่ประชาชนสนใจคือว่าปีนี้มีอะไรใหม่
ครับ
เจ้า
นะครับเราก็เห็นว่าปีนี้เราจะมีกุหลาบฮะเดี๋ยวนี้โครงการหลวงนี่กุหลาบสวยๆทั้งนั้นเลย
ครับดอก
ใช่ไหมฮะ
อืม
ใหญ่ๆงามๆนี่นะครับ
อืม
งามๆสีสวยๆปีนี้สีใหม่ฮะสีชมพูกับสีม่วงออก
ครับ
อ๋
มา
อ๋อก็ครับ
อ
นะครับ
แล้วตีเตรียมมาโชว์นี่ก็คือบางส่วนก็เข้ามาจากครับ
ใช่ครับอันนี้อันนี้เป็นกุหลาบกระถางครับ
เป็นบางส่วนนะเป็น
อ๋
เป็นกุหลาบกระถางพันธุ์
อืม
อ
ใหม่ซึ่งจะมี
เจ้า
สีชมพูเลื้อยเขาตั้งชื่ออย่างนี้นะฮะ
ครับ
และกุหลาบสองสีและกุหลาบสีส้ม
อืม
อื
นะครับ
เจ้า
นอกจากนั้น
ม
มาก็มีดอกเอลเดอร์ไวส์นะครับซึ่ง
อืม
พระราชินีท่านโปรดพระราชทานลงมาเนี่ย
เจ้า
พบว่าเดี๋ยวนี้ไม่ใช่สวยอย่างเดียว
ครับ
เจ้า
เอาไปทำเวชสำอางครับ
แปรรูปแล้ว
อืม
อ๋อ
เป็นเป็น
ครับ
ดอกดอกอันอย่างก็ครับ
ดอก
เอลเดอร์ไวส์นะเป็นดอกไม้
เอลเดอร์ไวส์นะครับ
Edelweiss นะคะ
ประจำชาติออสเตรีย
อ
ครับ
ื
อ๋อแล้ว
ม
ครับผม
สามารถปลูกที่เชียงใหม่ได้ก็ครับ
ได้แล้วครับผม
ได้แล้วครับ ซึ่งซึ่งเราจะได้
อืม
ได้แล้ว
ได้ยินตำนานของดอกเนี่ยนะครับใน
เจ้า
ภาพยนตร์ชื่อดังครับ The Sound of Music
ครับ
เจ้าอืม
นะครับ
อ๋อ
ทีนี้พอพูดถึงผลผลิตใหม่ๆปีนี้นะครับเราก็จะพบว่าปีนี้เป็นเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเพื่อสุขภาพนะครับ
ครับ
เจ้า
เราจะเน้นเรื่องของผักผงละ
อื
นะครับ
อืม
เขาอร่อยนะฮะวันนั้นก็ได้ชิมกันนะครับ
ม
อ่าป๊อปป๊อปคอร์นผสมผงผักเคล
ครับครับ
อืมครับ
ป๊อปคอร์นเนี่ยนะครับ
อืม
ครับป๊อปคอร์นวันนี้บ่ได้เอามาครับอ่าเป็น
วันนี้ผมได้เอามา อ๋อ
อืม
เป็น
ต้องไปจิมในงานเนาะ
ต้องไปจิมในงานครับ
ครับ
เจ้า
ครับ
ก็เป็นเป็นสิ่งที่ทางบริษัทเมเจอร์เขาเข้ามาร่วม
อืม
ร่วมสนับสนุนโครงการหลวงด้วย
อื
ครับ
เจ้า
ม
ทีนี้เดี๋ยวเราจะเห็นผักผงเป็นเม็ดๆนะฮะแล้วก็ไปเคี้ยวได้เลยฮะวันหนึ่งสี่เม็ดนะครับไปลอง
ครับ
อืม
ชิมมาอร่อยดีนะครับแล้ววันนี้เราเริ่มสนใจเรื่องอาหารสุขภาพเราพูดถึงไอ้โปรตีน plant based ใช่ไหมฮะ
ครับ
จริงๆก็คือโปรตีนจากพืชนั่นเองครับปัจจุบันเนี้ยเอามาเอามาใช้นะครับในเรื่องของการบำรุงสุขภาพสำหรับคนไม่ทานเนื้อสัตว์
อื
เจ้า
แล้วก็ยังพัฒนาต่อไปด้วยการเอาเฮมนะฮะ
ม ครับ
เอาเมล็ดน้ำมันจากเฮมเนี่ยซึ่งเป็นพืช
อ่า
อืม
ต้นต้นกำเนิดจริงๆต้องบอกว่ามาจากโครงการหลวง
เจ้า
ไม่ใช่มาจากที่ไหนเลยเพราะเราเริ่มตั้งแต่ปี
ครับ
สองพันห้าร้อยสี่สิบหกสี่สิบเจ็ด นั่นนะ
อืม
เฮมหรือกัญชง
อ๋
เจ้า
ใช่ครับ
ครับ
ที่ทุกคนก็บอกว่ามันเป็นเป็นพืชนะฮะปีนี้เอามาเอาเมล็ดเขามาเอาเอาน้ำมันมาทำเป็นแหล่งโปรตีนนะครับ
อ ครับครับ
เจ้า
แล้วก็สำหรับคนที่รักษาสุขภาพไม่ทานไม่ทานเนื้อสัตว์
อืม
ก็จะได้มีโปรตีนต่างๆครบ
เจ้า
นะครับจะเห็นว่าเป็นอาหารสุขภาพพร้อมกับผลิตภัณฑ์จากกัญชงเนี่ยก็เอามาทำเป็นเสื้อผ้านะครับเอามา
อืม
อืม
ทำเป็นกระเป๋าเอามาเป็น
ครับ
เจ้า
รองเท้า
ครับ
ซึ่งอันนี้จะเห็นว่าประชาชนบนพื้นที่สูงนะครับในพื้นในอดีตเขาใช้อยู่แล้ว
อย่างอย่าง
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นของใหม่
ที่เขาหันนี่ก็น่าจะเป็นการชงเหมือนกันนี่มันก็
ใช่ครับเป็นเป็นกระเป๋ากัญชงนะครับ
เนาะเพราะว่าดูงามอ่ะ
ครับ
เบาตัวเองนะครับเนื้อผ้าดี
ขออนุญาตอวดอีกอันหนึ่งอาจารย์
ครับ
เจ้า
เพราะว่าปีนี้เป็นปีที่เราเตรียมการที่จะเฉลิมฉลองใหญ่ ในโอกาสเจริญพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษา
ครับ
เจ้า
ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครับ
นี่คือชาเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา
อื
อื
ม
ม
ซึ่งเราจะออกรหัสมาเป็นรหัส เก้า ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งถึงสี่
ครับ
เก้า หมายถึงล้นเกล้ารัชกาลที่เก้า
ครับ
เจ้า
หนึ่งศูนย์ หมายถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน
เจ้า
หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง คือตัวนี้ชาผู้เอ่อ
ครับ
อื
เป็นสุดยอดชา
ม
เป็นชาอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
เดี๋ยวนี้โครงการหลวงทำได้แล้ว
อืม
อ๋
อันนี้เป็นเบอร์หนึ่ง
อืม
อ
นะฮะโครงการหลวง
เจ้า
ครับ
ทำได้แล้ว เก้าหนึ่งศูนย์สอง จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นชาลูกกตัญญู
อื
อื
นะ
ม
ม
รสชาติหอม รสชาติดีแล้วก็กลิ่นหอม
ครับครับ
เจ้า
เก้าหนึ่งศูนย์สาม จะเป็นชาสามฤดูอ่างขาง มีร้อน
อืม
ฝนและก็หนาว
ครับ
เป็นอย่างไรต้องไปดู
เจ้า
ส่วนสุดท้าย
อืม
เก้าหนึ่งศูนย์สี่ จะเป็นทีบุ๊ก
เจ้า
เราได้นำเอาชาหลายๆชนิดเอามาจัดใส่ไว้เสมือนเป็น เอนไซโคลพีเดียใหญ่
ครับ
สุดยอดครับ
เจ้า
มีไม่มาก
เน้นเน้นนิดหนึ่งครับ
อืม
อืม
ครับครับ
ชาทุกตัวนะครับปลอดสารจริงๆ เพราะว่าไม่ว่า
อ๋
เจ้า
จะเป็นธาตุโลหะหนักนะครับก็
อ ครับ
อืม
จะบอกว่าแม้แต่ประเทศต้นกำเนิดที่เขาเอาเข้ามาในในประเทศไทย
เจ้า
เราก็พบสารตกค้างค่อนข้างเยอะ
อื
อื
ม
นะครับ เพราะฉะนั้นของโครงการหลวงนี่จะเป็นเจ้าตำรับเรื่องของกระบวนการ
ม
มีไม่มาก
โอ้โ
เอาของสะอาด
ครับ
ฮอันนี้เป็น
เอา
นะครับ
ความ
มานำเสนอปีนี้เป็นปีแรก
ภาคภูมิใจของเราเลยเนาะเจ้า
แค่ดมก็ก็รู้สึกดีแล้วคุณผู้ชม กลิ่นหอมมากๆ อันนี้คือคือนักท่องเที่ยวหรือคุณผู้ชมก็สามารถ
ซื้อได้
ไปไปซื้อไปจิ้มได้ตี
อืม
ครับ
งานได้เลยมันก็เข้ามากันครับ
ใช่ครับ
เจ้า
จิมมีครับ ชิมชิมมี
ครับครับ
แต่ตัวนี้จะมีอยู่
ไปชิมก็ได้
หนึ่งพัน ชุดเท่านั้น
โอ้
อืม
ก็ครับ
ความจริงโรงงานเนี่ยของโครงการหลวงเริ่มต้นมาตั้งแต่ปี
เจ้า
สองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับ
ครับ
อืม
เป็นเป็นเริ่มมานานแล้วไม่
อื
เจ้า
ไม่ใช่เพิ่งมาเริ่มนะครับ
ม ครับ
ส่วนใหญ่แต่ว่าเพียงแต่ว่าไม่ได้พูดคุยกัน และผลิต
ครับ
อ๋อ
ผลิตภัณฑ์ที่ออกมาจำจำหน่ายเนี่ยไม่ได้มีการโปรโมทกันจริงๆจังๆนะ
เจ้าเนี่
อืม
ครับ
ยเตื้อ
ก็ต้องสนับสนุน
เริ่มคราวนี้ครับ
เตื้อนี้ต้องต้องได้ไปอุดหนุนกันละ
การส่งเสริมกันต่อ บัดเดี๋ยวเนี้ยเฮาเฮาเฮาคุ้นเคยคุ้นชินกับม่วนกับการสะสมแต้ม
แม่น
การแอ่วโครงการหลวงปีนี้
อืม
ก็มีแบบฮือสนุกกับการสะสมแต้มเฮียนฮู้ของโครงการหลวงรับของรางวัลที่อีโจยแม่นก็ครับ
เจ้า
ก็
ใช่ครับ
ครับ
มันจะเป็นในลักษณะของเอ่อกิจกรรมคล้ายๆกับแรลลี่อะฮะ
ครับครับ
เจ้า
เราจะมีการวาง อาร์ ซี ไว้ตามจุดต่างๆ และจะมีฐานการเรียนรู้ทั้งหมด แปด ฐาน
ครับ
อืม
ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่
เจ้า
ในฐานะที่เป็นประธานกรรมการส่งเสริมกิจกรรมของโครงการหลวง
ครับ
ท่านก็ได้ให้มีการออกหนังสือของจังหวัดไปตามสถานศึกษาต่างๆในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อเชิญชวนให้นำเด็กๆและเยาวชนนักเรียนมาร่วมงาน
ครับ
เจ้า
ซึ่งถ้ามาร่วมงานเป็นกลุ่มและเข้าตามฐานสะสม อาร์ ซี เราก็จะมีของขวัญเล็กๆน้อยๆของขวัญก็ไม่ใช่อะไรครับเป็นผลิตผลผลิตภัณฑ์โครงการหลวง
อ๋อ ครับ
เจ้า
เก็บ อาร์ ซี จากแปดฐาน
ละอ่อนก็จะได้ความรู้
อืม เจ้า
ได้ความม่วน
อืม
ครับ
ได้ของรางวัลปิ๊กบ้านตัว
แม่ใช่
เจ้า
สำหรับละอ่อนนะครับเนาะ
ใช่ครับ
อา ถือเป็นแหมหนึ่งกิจกรรมที่
แล้ว แล้วก็เยาวชนรุ่นใหม่ก็จะได้ทราบพระพระพระราชกรณียกิจนะครับว่า
อา อ๋อแม่นแล้วเจ้า
ครับ
งานของพระเจ้าอยู่หัวมีอะไรบ้างนะครับ
ครับ
เจ้า
เฮาอู้กันมาตั้งเมินละหลายคนถามมาละครับว่างานเฮาปีนี้ครับจัดวันไหนถึงวันไหนแล้วก็สถานที่ปีนี้จัดที่ไหนครับ
อืม
ครับเราจัดตั้งแต่เริ่มต้นนะฮะวันที่หนึ่งถึงวัน
ครับ
เจ้า
ที่เจ็ดเดือนธันวาเลยนะครับปีนี้ย้ายย้ายมาสองปีแล้วนะย้ายมาเป็นต้นเดือนนะครับ
อืม ครับ
เจ้า
แล้วก็ถ้าจะถึงสถานที่เลยนะฮะเราจะบอกว่าศูนย์ชนกาธิเบศรดำริหลายคนก็จะเริ่มจะเริ่มคุ้นชื่อนี้
อืม
ครับ
แต่ก็อยู่ก็คือทางขึ้นวัดพระธาตุดอยคำ
เจ้า
ถ้าไผได้ไปวัดพระธาตุดอยคำก็จะหันศูนย์เนี่ย
อืม <clears throat>
จะต้องผ่านครับ
ต้องผ่านศูนย์นี้อยู่แล้วเฮาย้ายมาอยู่ศูนย์นี้ได้กี่ปีก็ครับ
ความจริงศูนย์เนี่ยเพิ่งสร้างสำเร็จสมบูรณ์นะฮะไม่ถึง
ครับ
เจ้า
สองปีนะครับ
อื
อืม
ม
แต่พระเจ้าหน้าที่ของโครงการหลวงทั้งหมดเนี่ยก็ได้ย้ายลงมาอยู่หน่วยนี้เมื่อก่อนเราอยู่ที่กาแล
ครับ ครับครับ
นะครับเดี๋ยวปัจจุบันนี้เราย้ายมาอยู่ที่นี่แล้วก็จะมีเรื่องของโรงงานนะทำชีวภัณฑ์นะครับโรงคัดบรรจุโรงแปรรูปทั้งหมดเนี่ยจะเป็นยูนิต
เจ้า อืม เจ้า
อืม
เดียวเลย
อ๋อเจ้า
นะครับรวมถึงในอนาคตเนี่ยจะมีศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้เนี่ยให้ประชาชนมาเยี่ยมชมเนี่ยก็จะอยู่บริเวณเดียวกันนี้แหละครับ
ครับครับ แล้วจากนี้ต่อไปโครงการหลวงกุปีกุปีจะต้องมาจัดตรงนี้เท่านั้นอีนะครับ
เจ้า
ก็เป็น
เขากำหนดไว้จะอีก่อน
เป็นดำริของท่านประธานกรรมการบริหาร
คาดว่า ครับครับ
นะฮะท่านองคมนตรีก็บอกว่าก็ถือว่าปีนี้เราเริ่มต้นที่นี่
อืม
ครับ
เจ้า
เหมือนการลองไฟก่อน
อืม
อืม
เพราะว่าปีหน้าเป็นปีเฉลิมฉลองใหญ่
ครับ
ในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดสิบสองพรรษานะครับ
อืม เจ้า
เดี๋ยวผมขอฉายภาพนิดหนึ่งว่าศูนย์ชนกาธิเบศรดำริเส้นทางขึ้นวัดพระธาตุดอยคำและส่วนการจัดงานเนี่ย
ครับ
เจ้า
จะมีอยู่ด้วยกันสามส่วน
ครับ
เจ้า
ที่บริเวณอาคารอำนวยการของศูนย์ชนกาธิเบศรดำริจะเป็นโซนของนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ
เจ้า
ครับ
การจัดเวทีเสวนาต่างๆถัดไปก็จะเป็นลักษณะของโซนกิจกรรมเขาเรียกว่าศูนย์อนุรักษ์พันธุ์ไผ่
อื
เจ้า
กิจกรรมหลายๆอย่างกาดมั่วครัวหอมการแสดงของชนเผ่าพื้นเมือง
ม ครับ
อืม
ที่อยู่ในโครงการหลวงจะอยู่ตรงนั้นหมดรวมทั้งกิจกรรมของหน่วยงานสนับสนุนโครงการหลวงที่ผมได้เรียนไปเมื่อสักครู่นี้
ครับ
เจ้า
นะซึ่งถัดไปก็เราจะเดินทะลุถึงหมดจะเป็นบริเวณที่เขาเรียกว่า เอาท์เลทโครงการหลวงแม่เหีย
อ๋อ จะอยู่
อืม
ตรงนั้นจะเป็นจุดเด่นอันหนึ่งก็คือ
ตรงหัน ครับ
จะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตโครงการหลวงครับ
อ๋อตรงหั้นเลยเอารถจอดตรงไหนได้ครับ
เจ้า
ความจริงด้านหลังนะฮะด้านด้านหลังสวนไผ่เนี่ยเรามีทางเข้าหลายทางนะครับ
ครับ
อืม
เจ้าหน้าที่ของมูลนิธิโครงการหลวงเนี่ยก็สละพื้นที่ทั้งหมดเลย
ครับ
เอารถไปจอดที่อื่นทั้งหมด
เจ้า
อื
นะครับ
เจ้าอืม
ม
แล้วก็จะมีจะมีให้ประชาชนทั่วไปได้จอดกันนะครับ
ครับครับ
แต่ก็ต้องบอกไว้นิดนึงนะครับว่างานโครงการหลวงปีที่แล้วเนี่ยที่เราจัดอยู่ที่ในบริเวณพืชสวนโลกเนี่ยนะฮะ
เจ้า เจ้า
ที่จอดรถก็เต็มเหมือนกัน
ครับ
นะฮะยังไงก็เต็มนะครับไม่
อืม เจ้า
ซึ่งไปแอลตอนกลางวันก็ได้ตอนบะแลงก็ได้อีมันก็ครับตั้งแต่กี่โมง
พอ เราเราเริ่มเปิดงาน ตั้งแต่แปดโมงเช้า
แปดโมงเช้า
ครับ
จนถึง
อืม
สองทุ่มครับ
อ๋อครับ
อืม ก็ วันค่ำเลยนะเจ้า
วันค่ำเลยวันนี้พิพิธภัณฑ์ตัวอย่างบางส่วนนะอาจารย์ครับเล่าให้เราได้ได้ฟังก่อนครับว่ามีอะไรอย่างประเริ่มตีเอามาจัดแสดงในวันนี้ครับ
นี่อยากจะอู้ถึงขนาด เจ้า
อย่างที่ได้โชว์ไปเมื่อสักครู่นี้
อ่า
ครับ
เป็นชาเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา
ครับ
เจ้า
นะครับ นอกนั้นเราก็จะมีพวก
อืม
เคปกูสเบอรี่
ผักพืชผักต่างๆนะ
อ่าเจ้า
เคปกูสเบอรี่นะฮะ
เจ้า
ครับ
มีมะเขือเทศ
อืม
มีพริกหวาน และที่สำคัญปีนี้เราจะโชว์ข้าวโพดหวานสองสี
เจ้า
ครับ
นะฮะข้าวโพดหวาน
อ๋ออันไหนฮะ
อันนี้ครับข้าวโพดหวานสอง
อ๋อครับ
อืม
สีนะฮะเมลอน
อืมคือกินสดไปเลยอีเนาะครับ
อ่า
ข้าวโพดหวานนี่สดได้ก็ครับ
เอาบ่ได้ครับ
อ๋อมันมันมันคน
อ๋อ ต้องไป
กินกินสดมีแหมสายพันธุ์หนึ่งอีเนาะ
อ่า
อ่าอีกสายพันธุ์หนึ่ง
ครับ
อันนี้ต้องเอาไปนึ่งซะก่อน
ต้องไปนึ่ง
อื
นึ่งซะก่อนหรือ
ก่อน
ม
ว่านึ่งแล้วมันจะไม่สูญเสียความหวาน
ครับครับ
เจ้า
นะฮะ
ครับ
ฟักทองญี่ปุ่นนี้แน่นอน
อืมเจ้า
นะครับแล้วก็เมลอน
อืม
เจ้า
นี่ก็จะเป็นอร่อยนอกนั้นก็จะเป็น
ครับ
เป็น
ผลิตภัณฑ์แปรรูป
ผลิตภัณฑ์เจ้า
ครับ
หมู
ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพมีข้าวกล้องดอย
เจ้า
อืม
นะเยอะแยะโอ้แล้วอีกอัน
หมู หมู
ครับ
หนึ่งครับขออนุญาตนิดนึงเราได้รับการสนับสนุนจากเจ้าของพื้นที่คือเทศบาลเมืองแม่เหีย
เจ้า อืม
ครับครับ
อืมเจ้า
เขาได้นำเอาวิสาหกิจชุมชนของเขามาแล้วก็มีวิสาหกิจชุมชนเขาเอาผลิตภัณฑ์ของผลิตผลของโครงการหลวงไปทำเช่นเขาจะทำน้ำพริกอ่องจากเคปกูสเบอร์รี่
เจ้า อืม
น้ำพริกอ่องอ๋อครับ
อ่า น้ำพริกอ่องเคปกูสเบอร์รี่นะฮะ
ครับครับ
เจ้า
โอ้และอีกอย่างอย่างครับที่เขาเขาจะจะทำเป็นอาหารมามาให้ชิมกัน
อืม
อื
เจ้า
นะฮะเขาจะมาจัดกาดม่วงคูหอม
ม ครับ
เจ้า
นะครับ
ปกติน้ำพริกอ่องคนเหนือเฮามีความเปรี้ยวจากมะเขือเทศ
อ่า
มา
ใช่
แต่อันเนี้ยมีความเปรี้ยวจาก
ใช่ครับ เคปกูสเบอร์
เคปกูสเบอร์
เคปกูสเบอ
รี่
รี่นะ
รี่
ครับ
เจ้า
อ่า
ก็เป็นผลไม้ที่
โอ้เฮากับว่าแกเห็นซะเตอ
มีวิตามินซีสูง
อ่
ใช่
เลยนะ
า
ครับ
คะเจ้า
ใช่ครับ
ครับครับ
วิตามินซีสูง
เนี่ยผมกำลังจะบอกว่าเดี๋ยวก็จะปีใหม่แล้วคุณผู้ชมไหนๆก็มาโครงการหลวงซื้อสินค้าหมูเนี่ยเป็นกระเช้าสวัสดีปีใหม่ได้เลยอ่ะ
อืม อืม เจ้า แม่ละเจ้า
เอามีจัดกระเช้า
โอ้
เนาะ
เป็นชุดๆด้วยครับมี
เยอะเลยครับ
ครับ
จัดกระเช้าเป็นชุดๆด้วย
ใช่ครับ
ก็คือแบบของดีมีประโยชน์ทุกอย่างเลยนะ
คือ
อืม
คือในงานโครงการหลวงนี่นะฮะให้นึกภาพเดิมไว้นะฮะ
เจ้า
ครับ
เจ้า
ภาพเดิมที่เราเคยจัดงานกันมาของทุกอย่างก็มีอยู่ครบเลยนะฮะ
อืม
ครับ
เจ้า
แล้วก็จะมีแทรกด้วยของใหม่ๆนะครับยังยังผักผลไม้เนี่ย
อืม เจ้า
นะครับก็จะเป็นช่วงที่มีออกมาค่อนข้างเยอะนะครับแล้ว
อื
อืม
ก็จะมีรายการที่คุณอภิชัยประเจ้าประจำคือนาทีทอง
ม
ครับผม
อ
มีนาที
นาทีทอง
นะครับเหมือนื
ทองตัวกัน
ม
เดิมนะครับ
ครับอ๋อ
เคยเคยเห็นไหมครับมะเขือเทศเชอรี่แต่เป็นสีเหลือง
เจ้า โอ
ครับ
้
นะฮะเป็นสีเหลือง
อ๋
เจ้า
ปกติเรามะเขือพอพูดถึงมะเขือเทศเชอรี่ต้องแดง
อ ต้องแดง
เจ้าสีแดง
ปีนี้เหลืองครับ
อื
ครับ
ม
ครบดังครอบสีไทยจะกรอบขนาดนั้นเหรอเนี่ยอู้ถึงเห็นเห็นความสดอย่างเอี้ยคุณผู้ชม
แล้วแล้วโครงการหลวงไปเน้นเรื่องเรื่องอ่าเราพูดถึงผักห้าสีผักเจ็ดสีให้กินทุกวัน
ครับครับ
เจ้า
ใช่ไหมครับอันนี้เป็นอาหารสุขภาพซึ่งโครงการหลวงนี่ครบเลยฮะ
อืม
อื
ครบทั้งเจ็ดสีเลยนะครับ
ม
เจ้าผลไม้บางอย่างนี่คือเราบ่ต้องไปเซาะซื้อ
ครับ
ที่ร้านที่ขายแค่ของเมืองนอกแล้ว
ครับ
ใช่ครับ
คือของโครงการหลวงก็มีเกือบทุกอย่างเลย
ใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้
เจ้า
พืชผักเมืองหนาว
โครงการหลวงเป็นผู้นำเอาเข้ามาก่อน
เจ้า
ครับ
อย่างข้าวโพดหวานสองสีเนี่ยเป็นข้าวโพดที่โครงการหลวงเป็นผู้เริ่มต้นนะฮะแต่ก็ถูกอ้าง
เจ้า
อืม
ว่าคนนั้นเอามาคนนี้เอามาแต่จริงๆแล้วเริ่มที่นี่
ครับ
มีพืชพันธุ์หลายชนิดนะฮะ
เจ้า
แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวนี้เวลาเขานำเข้าเนี่ยเขาต้องนำเข้าตามนะฮะเพราะว่า
อืม อืม
เพราะว่าของมันมีไม่ค่อยพอครับ
ครับเสียดายเวลาเหลือน้อยเดียวนะครับอันเชิญ
เจ้าอืม อ่าเจ้า
ผมขอขอแถมอีกนิดครับ
ให้ทั้งสองท่านได้ สรุปแล้วก็อันเจิญจวนได้เลยครับเพิ่มเติม
ครับผมก็คือ
เจ้า
ได้เลยฮะ
นอกจากนี้เรายังจะมีผลิตภัณฑ์ของเอ่อโครงการในพระราชดำริด้วย
ครับ ครับ
เจ้า
นะฮะ
หลายๆโครงการนะไม่ว่าจะเป็นโครงการเพื่อนพึ่งพายามยากอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
หรือก็จะผลิตภัณฑ์จากเอ่อดอยคำ
ครับครับ
เจ้า
ก็จะนำเอ่อผลิตภัณฑ์ใหม่ๆของเขาเช่นปีนี้เขาทำน้ำน้ำมะเขือเทศมาใหม่ ทำเป็นกล่องสีชมพูกับสีเหลือง
อืม โอ้ตรงนี้เลย
อื
ปรุงแต่งรสชาติ
ม
อ
ใหม่
อ๋อแพ็กเกืจจิ้งแบบ
ม น่าฮักขน
น่าฮักดี
ฮะ
าด
เนาะแพ็กเกจจิ้งน่ากินเลยอ่ะ
อ่า
อืม
หรือหรือจะเป็นโครงการสวนจิตรลดา
ครับครับ
เจ้า
ก็ก็จะมาในงาน
อ
อ๋
ด้วย
มามามาครื
นะ
อ
ม
บนะครับบริษัทดอยคำนะครับก็จะเข้ามาอยู่ใน
อืม
ขออนุญาตพูดเป็นลักษณะของออกสปอร์ตหน่อยนะ
ในหน่วย
ครับ
เจ้า
หนึ่งถึงเจ็ด ธันวาคมนี้พบกันที่งานโครงการหลวง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เฉลิมพระเกียรติทศมมหาราชาสืบสานศาสตร์ชนกาธิเบศรดำริ จากขุนเขาสู่ชาวเราและชาวโลกศูนย์ชนกาธิเบศรดำริครับ
อืม
ครับ
ครับของอาจารย์นั่นแล้วก็จะ
อืมเจ้า
เปิด
มีอย่างย่ำผมกำนะครับ
ก็เชิญชวนนะครับมามา
ครับ
เจ้า
เที่ยวกันเขาบอกว่ามาเที่ยวแล้วได้บุญด้วย
เนาะได้
นะครับเพราะว่า
อืม
บุญ
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็จะกลับรายได้ก็จะกลับคืนไปสู่ประชาชนบนพื้นที่สูง
ครับ
เจ้า
ให้เขาไม่ไปยุ่งยาเสพติดไม่ไปยุ่งสิ่งที่มันไม่ค่อยถูกที่ควรนะครับ
อืม
ครับ
ติดตามนะครับงานโครงการหลวงได้ทางแฟนเพจ นะครับทาง Facebook แฟนเพจของโครงการหลวง
เจ้า
นะครับแล้วอีกและอีกอีกอีกแฟนเพจหนึ่งก็คือ โครงการหลวงดีอร่อย
ดีอร่อย
อ
นะครับมี
ืม
อ๋อ
สองนะครับศูนย์
มีสองเพจแล้ว
เพราะว่าเพจเนี่ยครูสถานศึกษาสามารถไปไปบล็อกอินเผื่อแจ้งละอ่อนเข้าไปแอลได้ตัวเหมือนก่อนครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับ ครับก็รับรับนักศึกษารับนักเรียนได้ค่อนข้างเยอะนะครับก็เตรียมการ
ครับ
เจ้า
ไปแล้วแจ้งแจ้งล่วงหน้ากันนิดนึงแล้วก็จะมี
เนาะ
อืม
ทีมงานเตรียมตัวต้อนรับนะครับ
ครับคุณผู้ชมไปแอลกันนะครับหนึ่งถึงเจ็ดธันวาคมนี้ตีศูนย์ชนากาธิเบศรดำริต่างไปวัดดอยคำ
เจ้า
พระธาตุดอยคำ
วัดพระธาตุดอยคำเขา
อืม
ครับ
ก็จะหันเลยนะครับสำหรับงานโครงการหลวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อวันนี้ต้องขอบคุณผู้ร่วมรายการถึงสองท่านนะครับศาสตราจารย์ดอกเตอร์อานัทตันโชนะครับและท่านอภิชัยมัทวพันธ์เป็นที่ปรึกษาฝ่ายประชาสัมพันธ์การจัดงานโครงการหลวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยินดีถึงสองท่านครับ
นะครับ
ขอบคุณเจ้านักเจ้า
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวย่างกันกำเดียวก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าส่งใต้รายการกันต่อครับ
อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน คเหนือ